หน้าห้อย หน้าคล้อย หน้าไม่กระชับ แต่ไม่รู้จะเลือกใช้ Ulthera หรือ Thermage ดี วันนี้หมอจะมาให้ trick เล็กๆน้อยๆในการเลือก Ulthera หรือ Thermage ค่ะ ปกติชั้นผิวของคนเรานะคะ ชั้นบนสุดคือผิวหนัง ไขมันใต้ผิวหนัง ชั้น SMAS หรือว่าชั้นผ่าตัดดึงหน้า และชั้นกระดูก ถ้าคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันที่ไม่กระชับ ต้องทำ Thermage นะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของชั้น SMAS ที่มันห้อย มีผิวห้อยแล้วต้องการยกกระชับขึ้น ต้องทำ Ulthera ค่ะ แต่ถ้าหลายๆคนสงสัยนะคะว่าตัวเองเหมาะกับ Ulthera หรือเหมาะกับ Thermage สามารถให้คุณหมอวิเคราะห์ผิวหน้าได้เลยนะคะ เพราะปัญหาแต่ละคนจะมีปัญหาที่แตกต่างกัน การเลือกใช้เครื่องมือที่ตรงกับปัญหา จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ